ทราบว่าโดยมากก็จะเปิดแค่เดือนกุมภาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เปิดเดือนกุมภา
เปิดเดือนกุมภา
ถึงเดือนกุมภาพอสิ้นเดือนกุมภาปุ๊บก็เราก็จะทำการปิด แต่ว่าปีนี้คือเราเปิดทั้งปีแล้วค่ะ ไม่ได้หยุดแค่เดือนกุมภาแล้ว เปิดการท่องเที่ยวทั้งปี
งั้นเชิญชว
อืม
นหน่อยค่ะ
ก็ อยากให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติของเราอะค่ะ เราถึงเราจะไม่มีไฟฟ้า ถึงเราจะไม่มี สัญญาณโทรศัพท์ แต่ว่า คือมันเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ มาสัมผัสธรรมชาติโดยตรง ตัดจากโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเชิญให้มาลองดูค่ะ
ค่ะ ก็ บังเอิญนี่หลังจากแพ้รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ แล้วก็เลยตัวเองก็ต้องมาหาพื้นที่ที่ คลื่นน้อยที่สุดนะ ก็มีลูกศิษย์ เขาบอกว่าให้มารักษาตัวหรือเอาถ่ายคลื่นออกที่พื้นที่ ที่เขาเรียกกันว่าปางอุ๋งเนาะ ก็คือจริงๆหุบเขาวงที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็มาพักอาศัยอยู่ประมาณสัก2 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยพาเครือข่ายจากจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดศรีสะเกษมาชมแทนบุญคุณนะ แม่ก็จะเป็นคนที่ไปอาศัยพื้นที่ไหนแม่ก็จะตอบแทนบุญคุณพื้นที่นี้เนาะ เพราะงานของเราก็เป็นงานที่จะต้องพัฒนาบุคลากรทั่วประเทศเนาะ แม่ก็มีบุญที่มีโอกาสมา อะไรอะ ว่าเจ้าอาวาสวัดพุน้ำร้อน
ค่ะ
เมตตาให้พักอาศัยอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ของรัชกาลที่ 9 เนาะ แม่ก็ถือว่าแม่ก็ต้องตอบแทนประชาชนอำเภอด่านช้างเนาะ ปีนี้เป็นปีแรกที่แม่เชิญชวนผู้นำตั้งแต่ในอำเภอ ในสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ผู้อำนวยการพร้อมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบล เนาะ ผู้ใหญ่บ้านทุกคนเข้าร่วมโครงการเพื่อจะนำรายชื่อทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจมาท่องเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติที่ไม่สัมผัสคลื่นโทรศัพท์กับ <laughs> คอมพิวเตอร์ ซึ่งแม่ป่วยมาเพราะทำงานมา 57 ปีเนาะ แล้วก็เพิ่งสัมผัสนี่ได้ 10 กว่าปี แม่ก็ยังแพ้รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือภาษาอังกฤษว่า EHS Hyper Electro Hypersensitivity เนาะ ซึ่งแม่ก็หมดสติไป 1 เดือนเนาะ ณ ตอนนี้การรักษาก็คือเพียงเอาคลื่นออกจากร่างกาย ขอบคุณนะคะที่
ค่ะ เหมือนกันค่ะ
เอื้ออาทรแม่นะคะ และเอื้ออาทรที่ยามที่แม่มา เดินมาเพื่อจะล้างคลื่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนาะ
ค่ะ
ในฐานะ
ค่ะ
เป็นผู้นำองค์กรบ้านเกื้อรักก็ขอบคุณมากๆแม่มาอยู่ยังมีความสุขนะแล้วก็คิดว่าเครือข่ายก็คงจะเริ่มมาเที่ยวกันเนาะสนใจเพราะมันเป็นธรรมชาติมีแพแล้วที่นี่ถ้าแม่ในฐานะที่เทียบกับที่อื่นนะถูก <laughs> ที่วางเต็นท์บางพื้นที่300ที่นี่100 เดียวเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ขึ้นนะคะ
ยังไม่ขึ้นค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไหว โชยเอื่อย เหนื่อยคลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ดีกว่า เหนื่อยมานานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง
แพอันนี้สำหรับ วันนักท่องเที่ยวที่จะมา นักท่องเที่ยวที่จะมาปางอุ๋งจะเป็นมาเย็นวันศุกร์ เสาร์ กับเย็นวันอาทิตย์ วันนี้เช้าวันจันทร์นักท่องเที่ยวกลับไปหมดแล้วเราเลยมาแทนเพราะไม่มีคน แพอันนี้เป็นแพที่นักท่องเที่ยวเขาจะไปกิน ที่แพสองอันแพหนึ่งเป็นครัวอีกแพหนึ่งเป็นแพที่เขา ทำค้าขายทางโลก คือขายหมูกระทะเนาะ วันนี้เป็นบรรยากาศของเรา3คนในปางอุ๋ง แล้วแม่ก็พาลูกศิษย์2คนที่ช่วยแม่ทำเอกสารปูพรมเรียนเชิญ ผู้นำในอำเภอผางช้างเรียบร้อยแล้ว มาเลยเร็ว
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
แม่มเข้ามาก่อน เดี๋ยวแม่ดึงเชือกให้พวกนี้ไม่เป็นกลัวตกน้ำ
กลัวตกน้ำแม่
มาเข้ามานี่ อย่าเพิ่ง อ่ะแหม่มเข้ามาจับไอ้นี่ไว้ เวลานั่นต้องจับไอ้นี่ <laughs> จับไปจับกอง แม่ไม่มีลูกสาวใช้
ค่ะ ดึง <laughs>
ตกน้ำ
แม่เก็บไว้ก่อนจับไว้ก่อน
จับไว้ก่อน ให้เก่งไหม ลมก็ลม
ลงเรือเราเข้า
Action ค่ะ
Action ค่ะ
เริ่มมีความมันละ
เดี๋ยวก่อน
เริ่มมีความมั่นใจแล้วอ๋อ
<laughs>
แต่อย่าแรงนะ
ให้แหม่มคนเดียวก็พอ
แล้วดึง
ไม่มีใครห้ามแม่
จบ
แม่เลยเป็นหัวหน้าคณะ
เอามาเทียบท่าแล้วค่ะ
เทียบท่าผูกเชือก
เทียบท่าแล้ว
ผ่าน
สวยไหมโน่นด้านโน้น
สวยสวยภูเขาอยู่ด้านหลัง
นี่แหละอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือที่เรียกกันว่าปางอุ๋งสุพรรณบุรี
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไหว ช่วยเอื่อย เหนื่อยคลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงส งแดดไม่ร้อน มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ดีกว่า